มาแล้วค่ะทุกคน วันนี้มาดามจะพาไปเดินซื้อของที่แมคโครนะคะ บรรยากาศเดิมๆ คนเดิมๆ ก็เข้าไปก็แอร์เย็นฉ่ำนะคะ ทุกคนเย็นจิตเย็นใจแล้วก็เดินเกรียดกาย นี่เลยทุกคนสำคัญมากเลยมะนาวเพราะว่าใช้มะนาวเยอะมาก ช่วงนี้เจ็บคอต้องกินน้ำผึ้งมะนาวมะม่วงก็จัดมากล่องหนึ่งเจ็ดสิบเก้าบาทอ่ะเอาไป แล้วก็ไปดูตรงโซนที่มันเป็นอาหารแห้งอาหารเย็นอาหารทะเลทุกคนดูดูปลามงปลาหมึกแบบโอ้ยหมึกกงหมึกกรอบกุ้งเกิ้งทุกคนว่าไงต้องจัดไหมหมูกระทะโอ้ยไม่จัดดีกว่างานใหญ่เดี๋ยวก็ต้องมาเลี้ยงเอามันต้องมาแบบล้างจงล้างจานเนี่ยปลาเปิดนี่ก็มีนะก็งานหนักเหมือนกันดูเฉยๆไม่ซื้อทุกคนมาดามว่ามันเป็นงานยิ่งใหญ่ไปมันต้องมาทำกับคงกับข้าวมันจะยุ่งยากไปทุกคนอะเหลือบมาดูตรงโซนที่เขาลดราคามันจะมีอ่าโซนอาหารที่เขาลดราคานะเนี่ยประมาณนี้แต่ว่าดูๆไปแล้วบางอันก็ไม่ค่อยจะสดเท่าไหร่แต่ราคาถูกดีก็ไม่กล้าจะซื้อนี่ไงเส้นสปาเกตตี้เรียนแล้วก็ต้องมาฝึกทำทุกคนตามด้วยไอศครีมของเจ้าตัวเล็กก็จัดไปกล่องหนึ่งนะทุกคนโยกงเยอะเกินก็ขาประจำก็ต้องมีอยู่แล้วไหมทุกคนนี่รสชาติดั้งเดิมคนดั้งเดิมจัดไปแพ็คเดียวพอแล้วก็ลืมเลยทุกคนน้ำซอสสปาเกตตี้นี่ทุกคนอุ้ยมีหลากหลายมากทุกคนอกไก่เนาะอกไก่แบบไม่ติดมันเนาะเอาไปใส่สปาเกตตี้คือแซ่บแล้วก็เนยเมื่อกี้เสร็จแล้วทุกคนซื้อแค่นี้พอไม่ต้องซื้อเยอะเข็นไปจ่ายตังก็ต้องหลบไปทุกคนเพราะว่าไปแล้วพ่อใหญ่จ่ายตังไปแล้ว